ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแบ่งปันเคล็ดลับวิธีการ ดึงดูด ความโชคดีด้านความรัก ค่ะ การดึงดูดความโชคดีในด้านความรัก วันนี้พี่วีจะออกมาแบ่งปัน ซึ่งหลายๆคน ปรารถนาที่จะมีความรักที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าความรักกับสามี หรือความรักในครอบครัวลูกหลาน ซึ่งวันนี้พี่วีเองจะมาแบ่งปันจากประสบการณ์ของตัวเอง และการเรียนรู้ตื่นรู้กับครูสิตาค่ะ พี่วีชื่อ Chaweewann Rehwinkel ค่ะไลฟ์วิดีโอนี้ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ และพี่วีคนหนึ่ง ที่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับครูสิตาค่ะ สามารถดึงดูดได้หลายสิ่งหลายอย่าง และ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลดึงดูดได้ทุกอย่างจริงๆ ตอนแรกเคยได้ความสุข สุขภาพ ความรัก การงาน การเงิน และกล้าที่จะออกมาแบ่งปันคืนสู่สังคม ให้กับหลายๆ คนได้รู้ว่าความลับในโลกนี้ไม่มีอีกต่อไปเมื่อเรารู้จักวิธีการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เรารู้วิธีดึงดูด ทุกสิ่งที่เราปรารถนา การที่เราจะดึงดูด ความรักที่มี ดีที่สุด ยกตัวอย่างก่อนนะคะ พี่วีเองเป็นแม่บ้านที่สามารถดึงดูดความรักได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งเป็นความรักซึ่งพี่วีเองมีสามีคนต่างชาติ เรา รู้จักกันก่อนที่พี่วีจะมารู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ เราแต่งงานกันอยู่ด้วยกันมาหลายสิบปีแล้วค่ะ แต่พี่วีเพิ่งมารู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง เราไม่สามารถดึงดูด เอาคนใหม่ๆมาเป็นสามีของเราได้ เพราะว่าเรามีสามีของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็ควรจะ ดึงดูดสามีใหม่ในร่างเดิมของเราได้ค่ะ คุณรู้ไหมคะ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ สามีของพี่วีเป็นคนที่อารมณ์โมโหร้ายมากๆ เป็นคนที่มีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวในบางครั้ง พี่วีได้เข้าใจว่านี่มันคือตัวของเขาเอง แต่เขาก็มีข้อดีของเขาเยอะมาก อารมณ์ฉุนเฉียวของเขา ไม่ว่าจะเป็นพวกคุณที่เวลาขับรถ เขาจะพูดคำที่เราจะฟัง เพราะบางคำมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ไม่ชอบเลย แต่เมื่อเราได้รู้เรื่องการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เราสามารถ เปลี่ยนเขา แต่เราจะต้องเปลี่ยนตัวเราก่อน เปลี่ยนตัวเราโดยการเปลี่ยนที่อารมณ์ความรู้สึกและความคิดของเราว่ามันเป็นเรื่องของเขา มันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เรามีวิธีเคล็ดลับอยู่ตรงที่เราจะต้อง โปรแกรมตัวเอง โปรแกรมเขา อยู่ในใจอยู่ในตัวเรา สามีของฉันเสกเขาเรียกเสกสามีของฉันคือเป็นคนที่โชคดี สามีของฉันรักฉันมาก สามีของฉันพูดจาน่ารักมาก สามีของฉันดูแลฉันอย่างมีความสุข สามีของฉันรักฉันหลงฉันสนับสนุนฉันทุกอย่าง สามีของฉันมีความสุขแข็งแรงสุขภาพดีมาก สามีของฉันเป็นคนดี มากๆ เอาใจฉันทุกอย่าง สามีของฉันเดินไปทางไหน จูงมือฉันมีความสุขตลอดเวลา สามีของฉันสุดยอดที่สุด ทำอะไรก็ง่าย ทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็ถูกใจฉันไปหมด คุณปรารถนาอะไรให้คุณโปรแกรมค่ะ และคุณหมั่นพูดสิ่งดีๆกับเขา เมื่อคุณหมั่นพูดสิ่งดีๆกับเขา และโปรแกรมเขาบ่อยๆ เขาจะเปลี่ยนของเขาเอง ตอนนี้สามีพี่วีดีมากๆค่ะทุกคนค่ะ เป็นสามีที่สุดยอดมาก เป็นสามีที่เป็นอภิชาติสามีเลย จะเอาอะไร จะสั่งอะไร สามีทำให้ทุกอย่าง เป็นคนที่ใจดีมากๆค่ะ นี่คือเคล็ดลับที่อยากจะบอกว่าการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล สามารถดึงดูดความโชคดีได้ ไม่ว่าคุณนี่เรื่องกับสามี และถ้าเกิดเรื่องกับครอบครัวก็เหมือนกันค่ะ เราอาจไม่เปลี่ยน เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ค่ะ แต่เราเปลี่ยนตัวเรา เปลี่ยนความคิดของเรา มันเป็นเรื่องของเขาที่เขาพูดไม่ดี ที่เขาพูดวาจาไม่เพราะ เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ แต่เราสามารถโปรแกรมในสิ่งที่เราปรารถนาได้ พ่อแม่ของฉันโชคดีจังเลยที่มีฉันเป็นลูก พ่อแม่ของฉันมีสุขภาพดีจังเลย พ่อแม่ของฉันทำอะไรก็ ถูกใจไปหมด พ่อแม่ของฉันชื่นชมฉันตลอดเวลา พ่อแม่ของฉันส่งเสริมฉันสนับสนุนฉันทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือพ่อแม่ และเราพูดจากับท่านในสิ่งที่เราปรารถนา ตอนที่เขากำลังว่า ตอนที่เขากำลังด่า พ่อแม่ของ พูดในใจนะคะ อย่าไปพูดต่อหน้าเขาเดี๋ยวก็เตะเอา <laughs> บอกเขา พอ ฟังแล้วก็บอก ฉันโชคดีจังเลยที่พ่อแม่ยังอยู่ ได้ยินเสียงพ่อแม่กำลังชมเชียร์ฉัน พ่อแม่กำลังรักฉัน แล้วก็บอกว่าแม่สบายดีไหม พ่อสบายดีไหม รักพ่อนะ รักแม่นะ มันเป็นสิ่งที่เขาจะหยุดในการด่าว่า ซึ่งพี่วีเอง มีพ่อแม่ที่มีสุขภาพดีมากๆ และก็น่ารักมากๆด้วย เช่นกัน พี่วีไม่มีลูก แต่พี่วีสามารถ แนะนำกับหลายๆคนได้ว่าคุณก็สามารถโปรแกรมลูกของคุณพี่น้องของคุณได้ โดยการที่ชมเชียร์เขาอ๋อลูกทำการบ้านเก่งจังเลย ลูกกินข้าวเยอะดีนะ ลูกเก่งจังเลยวันนี้ทำงานให้แม่ด้วยช่วยแม่ล้างจานด้วย ลูกทำ คือเราอยากอะไรได้อะไรให้เราพูดค่ะ นี่คือสิ่งที่โปรแกรมเรื่องความรักเพื่อนฝูง เราไม่สามารถจะไป หยุดการพูดการกระทำของเขาแต่เราสามารถเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราได้โดยการโปรแกรมในสิ่งที่เราปรารถนาเขาไม่หยุดมันเป็นเรื่องของเขาแต่เราสามารถเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนโลกของเราและตีความหมายให้เป็นบวกได้นี่คือการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับความรักแต่หากใครที่ยังไม่มีความรักไม่มีสามีให้คุณเขียนค่ะเขียนในสิ่งที่ผู้ชายหรือผู้หญิงคนที่คุณปรารถนาว่าคุณอยากได้เขามาเป็นสามีอยากได้อย่างไรคุณต้องไปดูกับครูสิตานะคะครูสิตาเขียนใบสั่งจักรวาลค่ะต้องการสามีแบบไหนคนรวยผิวขาวอายุประมาณนี้สูงขนาดนี้ครูสิตาเขียนสามีได้และได้สามีตามที่เขียนตรงเป๊ะเลยการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันขึ้นอยู่ที่ว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราปล่อยไปอย่างไรเราจะดึงดูดได้แบบนั้น เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะเมื่อคุณอยากจะให้ความโชคดีเรื่องความรักบ่อยๆด้านความรักอยู่ตลอดเวลาเก็บความรักเก็บความโชคดีด้านความรักตลอดเวลาคุณจะต้อง โปรแกรม มีความสุข สร้างอารมณ์ความรู้สึกของเราแน่นอนค่ะสามีคงไม่ปรารถนาหรอกค่ะผู้หญิงที่ ด่า พูดจาไม่เพราะตะคอกหรืออะไรอย่างนี้ฉะนั้นเราก็ต้องพูดแต่สิ่งที่เรา ปรารถนาตัวเราและปรารถนาสามีสามีเองเขาก็จะไม่ชอบแน่นอนถ้าเรามัวแต่ด่าเขาบ่นเขา ประมาณนี้ นี่คือสิ่งง่ายๆมากๆทุกคนค่ะและ อารมณ์ความรู้สึกของเรามันจะต้องมีพลังงานที่เป็นพลังงานด้านดีเพื่อที่สมองและจิตใต้สำนึกของเราเขาจะทำงานและ ปล่อยคลื่นสัญญาณเนี้ยค่ะไปหาพวกเขาเองโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเขาเลยเราเปลี่ยนแค่ตัวเราค่ะเพราะ เราสามารถเสกสร้างทุกอย่างได้จริงๆโดยที่แค่เปลี่ยนความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ปล่อยคลื่นมันออกไปค่ะสิ่งนี้คือคลื่นของการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลในเรื่องความรักค่ะทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ